มันไม่หลับแล้วไปแกล้งมันยังไงไอ้เหี้ย
ไม่หลับช่างหัวแม่งเอาไอ้เหี้ยอูออกมาไอ้อูไม่หลับใช่ไหม
เหี้ยจีบ กูคุยโทรศัพท์อยู่ คุยโทรศัพท์อยู่อีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวช่างหัวมัน
โอ๊ยเจ็บเจ็บคุยโทรศัพท์อยู่
มันขับรถมันเหนื่อยไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ขับรถ
กูคุยโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง
อ่ะ มึงยังไง
ไอ้สัตว์คุยโทรศัพท์อยู่
มึงต้องการให้กูกดดันด้วย
เดี๋ยวงานงอกเลยงานงอก
ให้กูกดดันด้วยเสียงไหม เฮ้ยของไข่เจียวว่ะ
เออ
คนข้าวเนี่ยคนข้าวไปไปคนข้าวกันปล่อยมันนอนไปก่อนปล่อยมัน
โทรศัพท์อยู่แป๊บนึง
ปล่อยมันเคลียร์ไปปล่อยมันเคลียร์ไป เออมันขับรถไง ขับรถหลงไง
ไปก่อนเดี๋ยวตามไปไป
หลง
หลงไหนเลยไอ้เหี้ย
คุยอยู่ไอ้สัตว์แป๊บนึงนี่
ไปไปไปปล่อยมันเดี๋ยวมันให้มันออกมาให้เวลาครึ่งชั่วโมง
มึงจ๋าเปียกคุยอยู่คุยอยู่ งานงอก อื้อหือ ตามมากเลย
มีอาฆาตด้วย อาฆาต
ว่าให้เวลามาห้าทีโอเคไหม
กูกดโทรศัพท์อย่าลงเฟซ
ไอ้สัสมีอาฆาตด้วย